น้ำเพียงเนาะ แล้ว
กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวแพนลูกสาวหล่าคือเก่าเนาะตอนนี้เฮาก็อยู่ไร่อยู่นาเนาะแต่ว่าบ่แม่นนาเฮาเองดอกพ่อแม่พี่น้องเป็นนาสาวนุ้ยเนาะมาขอส่อนลูกฮวกหรือว่าลูกอ๊อดนำเพิ่นเนาะตอนนี้เฮาก็ออกมาฮอดนาเพิ่นแล้วแหละ อันนี้สิเป็นตากล้าของเพิ่นเนาะเขียวอุ้มทุ่มอยู่กำลังขึ้นเนาะ ส่อนก็ส่อนอยู่ในไร่นานี่แหละพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งน้ำที่เฮาสิส่อนเนาะบ่ฮู้ว่าสิได้หลายส่ำใดมื้อนี้หรือว่าบ่ได้เลยก็บ่ฮู้เนาะลองๆเบิ่งหั้นแหละพ่อแม่พี่น้อง และนี่ก็สิเป็นอัน ไร่นาที่เฮาสิส่อนไร่น้ำก็มีบ่หลายปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้องมาสามคน สาวสวรรค์เพิ่นกับน้องแพรวเนาะ
สบายดีพี่น้อง มาลงมาส่อนได้ให้น้องแพรเป็นมือกล้อง
กับน้องแพรวเนาะพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีลุงป้านะอาสุขุสุขคนเด้อจ้า
แดดแดดเนาะ แดดตอนนี้ก็อันบรรยากาศ10โมงแหละ11โมงแล้วบ่จักประมาณ10โมงแหละ ให้เพิ่นเป็นมือกล้องให้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
ตับสิ บ่ได้แกงได้ กินมันดอกหญ้าโหมันรุดออกไปเลย
ตอนนี้เราก็ส่อนแล้วแหล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เด้นี่มีอยู่นะ
กบนาย
พอได้เก็บอยู่เด้
มันจะขี้ควาย
บ่แม่นขี้ควายเด้อนี่ขี้กระเตอะ
นี่นะ
วิธีหาอยู่หากิน
ขี้เถ้าน้ำ
นี่นะ ขี่นะ
สงสัยเขาเจ้าส่อนแล้วนี่เรือเขาเจ้าส่อนแท้ๆนี่ <laughs> ก็ขึ้นมาเห็นหนาวๆนี่นะพ่อแม่พี่น้อง มันหญ้าหลายเนาะถ้าหญ้าบ่หลายนี่สิได้หลายกว่านี้เพราะว่ามันเคิงหญ้าแล้วมัน พะแยงมันก็น้อยมันบ่จำดินปานใด เพราะว่าละฮวกอันนี้มันอยู่ในอัน ขี้ดินเนาะจำดิน เก็บนะแม่น้องแพรว
ส่อนวนไปวนมานั่นนี่นะได้บาทหนึ่งลายโตเติบ
ส่อนเด้อน้องแพรวบัดนี้เด้อเอาจำดินโลดเด้อ
สี่ห้าโต
มา
แต่ก็ได้แต่ขี้ดินมาจากขจำดิน
บ่ได้ดอกขี้ดินทันได้แต่ขี้กระเตอะนี่แหละ
พี่มาปิดลงน้องพี่
ผักแว่นก็หลายๆเอาผักแว่นนี่บ่มากินกับแกงหน่อไม้ จำดินเด้อ ตีกว้างๆ ตี กว้างๆเอาจำดิน จับหนึ่งหนึ่งไป จับหนึ่งหนึ่งไปให้เดี๋ยวแพ้ว จับหนึ่งหนึ่งไปแต่จำดินย่างไว้ไว้โลด ย่างซ่ามันสิออกอย่าเห็ดอันนี้มันรุดหลายแถวอันนี้นี่ ย่าง เอาหนึ่งหนึ่งไป ให้เป็นมือกอกให้กับบ่ได้ให้ซ่อนกับบ่ได้ตาย เป็นแต่กินได้ดิ น้ำอยู่ให้นาเนาะน้ำค้างไว้หลายมือเลย
ว่อง
ตีกว้างๆแพ้วตีกว้างๆงะเอากว้างๆพะแยงจำดิน <laughs> จำดินย่างไวๆมันสิออก
จำขี้ดินจำขี้ดิน
จำขี้ดิน
นักแต่เพื่อน
ขึ้นดูนี่
เต็มพยะ
แต่ว่าเนี่ยมีแต่ขี่เพืองวะ
จะขี้เพื่อน
มีแต่ขี่กระเตอะพะแยงก็น้อยเนาะ ทั้งน้อยทั้งสั้น แต่คันดุซ่อนนี่ก็ได้อยู่นี่โอ้โห
เขียดจีนะลวกเขียดจีนะ
ได้หมกผิดแรงแล้วมื้อนี้
แกงเถื่อน
ได้อยู่คันดุซ่อนนี่
ชอบวนไปวนมา
เขาเจ้าก็สิเมื่อยกินแล้วล่ะต้องเห็น แต่ว่าก็มาเห็นก็ว่าเห็นก่อนหมู่
จะไปให้แมงตับเต่า
เดี๋ยวก็ขอโตเก็บมันลูกออดก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เด้อพ่อแม่พี่น้อง จำ ไว้จำไม่เคยกิน ไว้จะแพงไง เป็นอะไร ตกคุมเด้อมือกอก นักเพียงนกแทน แล้ว
เราก็
โอ้ย
เบิ่งนะอันนี้ ได้บ่
ได้อยู่ แต่ละกับ
ก็ได้ลายมากินขนมคม
เจ้าเห็ดอันนี้ชื่อได้แห้ง
เฮ็ดมันก็ดีจังค่ะ
มาเอายังอ่ะพักแหวนเก๊กๆหน่อไม้
ไกลๆลูกเนี่ยไกลๆลูก
ตี
น้องของเราพอดีไปถอดเอาน้องของเรา
โอ้ยเก็บเอาไว้ให้เบิดเด้อ
น้องเราเก็บค่ะ โอ้ย บาทละ5-6 โต
เบิ่งไปเบิ่งมาคือโง่นี่แหละนะ
เอ้า
เบิดละบ่ ตามเพิ่นไปกันพี่น้อง อุ้ย อ่ะเหยียบเหยียบ
โอ้ยอะไร อยากกูตายเลยกูตายเนี่ย
อะไร เมื่อยเมื่อย เหยียบน้ำด้วยเด้อ ให้เก็บไปแพ้วไป
เก็บเอามาแมงตับเต่านี่ลายด้วย
ตุ๊ เมื่อยอะไร แต่เต้น
สอนมาสอนน้ำแดด
เต่าน้อย เวลาเติบเลยได้ไง
กำหนึ่ง ใส่ขี้ออกให้เขาบ่ได้บ่ได้
กำผู้ใหญ่หรือกำเล็กน้อย
กำเล็กน้อย
ทำนี่ฮะ
โอ้ นักก้อนขี้งัว ก้อนขี้งัวแห้ง ก็อีก3 รอบเลย
เมื่อย พูดแล้วเก็บเอาผักเอานะ มีลายหนออีกเลยเนาะ
เด็กไปสอนหันนี่เนาะไพ่น่ะ
ก็เล่านะ
บ่ไพ่ตัวน่ะ
แบ่
สอน
อันนี้นะเช้าอันนะ ว้ายลมคุ้ม
ลูกเขา ลูกไปสอนน้องน่ะบอกอยู่ นี่นะเจ้า ว่าแล้วว่าเชื่อกู แถวระวังลมนะ
มันลมรัก
เด้อเด้อ
สบาย
ระวังลมปุ่มเด้อ น้องเขาว่ามีปีก เอาเขียดแอกตะแกรงก็สิได้อยู่นะ จะตายแล้วบ่ พอได้เก็บอยู่เลย
ถิ่มบ่ถือบ่นะ นี่น่ะ หมกแดงก็จะกินนะ
ขี้ห้อยโลห้อยเดียว มาห้อยโล เอาอีบ่บาทหนึ่ง
เอาอีกบาทหนึ่ง
บ่เลยเลย
เอาอีกบาทหนึ่งเฮิงๆรอดบาทนี่
เหมือนว่าเป็นโอ้ย
เดียวก็สิเหี้ย เบิ่งดูหน่อยนี่
สอนนานๆเลยเด้อวันนี้เด้อ
นี่บ่ นี่อยู่ มันรอดที่เหรอ
โหรอดในเบิดแล้ว
แถวนะคะ
จับสูงๆบ่
สามโต
ได้เชยจ้ะ
เด็ดตัวอาหารเลย เด้
ไม่เป็น
เฮาก็ได้ละหวกหรือว่าลูกอ๊อดกำหนึ่งแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทั้งแดดทั้งร้อนป้าโต เกือบตาย นี่เนาะได้ประมาณนี้แหละ เมื่อยเนาะ คันบ่เมื่อยนี่ซ่อนลุกไปลุกมานี่คือสิได้หลายเอามือหมกกินใส่ผักอีตู่หอมๆเนาะ
บ่เลยบ่เลยบ่
บ่มีนะ
บ่มีพ่อโต
ชิวน้อย
น้ำเลยมันบ่อยู่แล้วก็ น้องเก่า ไปลองมึงน้องมาตามไป
ปะปะ
ตามมาคือพี่น้อง
บ่ อย่าบอกนะเวลาเอาผักแหวนแล้วก็ แล้วก็ตาติดเกลือ ฮันไปถอดหันอีกจัก2 บาท 2 บาท 3 บาททำได้จะ10 โตตื่นกัน
เฮ็ดพะหน้านี่ฮะ
น้ำมันเบิด เบิ่งยังเบิ่งกะฮู้
ได้เป้า ให้ได้เอาไปสอนอยู่หันก็ได้ฮ่าฮ่าฮ่า
สอนมดไหมมันมานะหันนะ
คนไปหันมาเขาบอกว่าสอนเฮิงเฮิง บ่มีน้องนี่ ได้เปล่า
ได้สองเป้า
เฮาก็ได้พอแกงเติบเนาะประมาณถ้วยหนึ่งแหละ มีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเมื่อวานนี่ตัวที่เฮาแกงนะมันบ่ได้ ใหญ่ส่ำนี้ส่ำเนาะ เมื่อยพ่อแม่พี่น้องเฮาก็เลย หยุดเอาไว้ก่อน มันแดดเนาะ แดดน้องแพรวกับแม่เพิ่นเมื่อแหละ เฮาก็สิได้เมื่อแหละพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ ได้พออยู่พอกินแน่นอนนี่ ลูกอ๊อดเนาะพ่อแม่พี่น้องลูกกบ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวแพนก็ขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เนาะฮ้อนอหลีพอรอพ่อแม่พี่น้องมือเหือออกเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดสั่นกระดิ่งให้สาวแพนให้เด้อเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮาเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ขอว่าสบายดีสวัสดีเด้อ เหืออะไรเข้าตาพ่อแม่พี่น้องแซ่บแซ่บ โอเคเนาะบ่เว้าหลายบ๊ายบายพ่อแม่พี่น้อง